สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวคาเฟ่แมวนั่นเองนี่ ก็คือเราสร้างกับเพื่อนนะคะเอาเพื่อนเราหายแล้ว แต่เพื่อนไม่ได้ออกเด้อ นี่ข้างหน้าก็เป็นเปิดแล้วเราจะมารีวิวข้างหน้าก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ ตกแต่งข้างหน้านะคะ นี่ตกแต่งค่ะ ส่วนนี้ก็คือมีแมวอยู่ข้างในนี่ข้างในนี้เลยนะคะ อันนี้ต้องถ้าเกิดปิดไม่ได้นะ ต้องเปิดเพราะว่าลูกค้าก็ได้เข้ามา อันนี้ก็คือมีน้องแมวอยู่เยอะเลยนี่ก็คือมีพรมนะคะอันนี้ก็มีอาหารแมวนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำแมวนะคะ แต่น้ำนี้มีแล้วเพิ่ง ลืม นี่ก็จะมีแมวตัวเล็กด้วยนะคะ นี่ แล้วเราก็วางอะไร ไอ้นั้นอะสปอร์ตไม่ใช่ไฟอะไร ไฟนะคะนี่ อันนี้ก็คือมีแมว นั่งอยู่ตรงบนหัวนะคะน่ารักตุมุติมิเลยอันนี้ก็มีนะอันนี้ก็เพื่อนวางนะคะ นี่มีแมวเยอะมากคาเฟ่แมวของแคร่เลย แมวเยอะมากทุกคนนี่เฮ้ยใครขับมาแมวเยอะมาก ไอ้ก็ให้อาหารน้องแมวฟรีตอนนี้ ทุกคนอันนี้เราให้อันนี้มันไปเราจะทำให้อาหารคนนะ <laughs> ก็คือ ก็คือคนก็ต้องสามารถหยิบอาหารฟรีอะไรแบบนี้ได้แต่ว่าพอหมดก็เลยต้องเป็นฟรีเอาแต่ว่าเพื่อนเราเขียนว่า <laughs> ให้อาหารแมวนะคะ นี่มีคำว่าเปิดนะคะเปิดปิดเปิดปิดเปิดเปิดอ่ะเปิดอ่ะปิดเปิดเปิดสิโอเค ไอ้ก็มีคุณลูกค้ามาแล้วนะคะคุณลูกค้าอันนี้ก็คือมีคนเดียวห้ามเข้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกี่นาทีแล้ว2 นาทีเอง โอ้กระโดดตึงๆนี่เราก็สามารถกินได้ อร่อยอ่ะอร่อย นี่อันนี้ต่อไปรีวิวเราก็จะมารีวิวตรงนี้อีกรอบนะคะตรงนี้มีกว้างมากทุกคนสามารถมาเล่นได้ นะคะแบบฟรีหรือเปล่า ไม่ได้เขียนว่าฟรีเอ้าใครมาปิดเนี่ยเปิดสิโอเค นี่ไงเพื่อนเรา ใส่ชุดเราด้วยนะนี่ดูเดี๋ยวให้ดูเลย เอาแป๊บนึงนะทุกคน นี่ไงใส่ชุดเราด้วย <laughs> เขาซื้อ โอเค ตอนนี้เขากลายมาเป็น เอเลี่ยนหรือเปล่าใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่น่ารักน่ารักมากเอ้ยน่ารักถูกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายมีแมวเยอะมากเลย นี่เพื่อนเรามาแล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าถ่ายคลิปเถอะเหลอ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  อ่ะก็ใช่ไงคุณ yes บอกไปเลยค่ะ Yes แป๊บนึงนะทุกคน อ๋อ เอ้ยออกไม่ได้ เพื่อนเราก็หันตามมานะคะ หันไปทางไหนก็หันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เราแค่มาเปิดอีกรอบ <laughs>